สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย สมาชิก Good Idea ที วี ที่เคารพทุกท่าน มื้อนี้กำหอมมีของดีๆมาฝากแล้วมาฮอดแล้วนะเจ้าที่ Good Idea ที วี แคลิฟอร์เนีย มีทั้งน้ำพริกที่รอกันนะนะ ช่วงนี้แม่ๆออกไป snow ตกหลายๆบอนนี่บ่ได้ไปใส่เลย อยู่ก็เฮือนออกเฮือนออกอย่างมาได้ อันนี้น้ำพริกแคบหมู เอ๊ะตะกี้หายไปไหนลุงทอมไปไหนละอันนั้นอะ
ปลาสลิด
น้ำพริกปลาสลิดมาแล้วนะเจ้าโทรมาเลย โทรมาเลย โทรมาได้ตลอดเลย อันนี้เป็นน้ำพริกแคบหมู แล้วก็ของนั่งเบิงลุงทอมไป กินอันนี้ อันนี้ของฝากเชียงใหม่ สตรอเบอรี่สะเมิงเจ้า สตรอเบอรี่สะเมิง มีหมักกะนูน นี่เลย มังคุด อันนี้ขนุน เดี๋ยวกินให้เบิ่ง
โหลดีครับ
แซ่บขนาดเลย เป็นของเชียงใหม่ของฝากนะเจ้า
ครับผมไม่ต้องห่วงครับไม่มีปัญหา
<laughs> ทอมรับสายไปเปียงหลอกกันเองเจ้า เนี่ยขนุนนี่บักแข็งเลยนะ
เละเลย
ถ้าเอาไปกินเจ้าอื่นเนี่ย ไปกินตามซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้แข็ง อันนี้บักแข็งเลยนะเจ้า อืม
ครับ
เนี่ยมังคุด
ครับครับ
แซ่บขนาดเลย
เป็นไงพี่
ทอมก็รับสายไปเปียงหรอก แล้วก็
อ่า
มังคุด
โอ้โอ้ครับครับสวยเลยดีแล้วดีแล้วครับผม
นี่เลยมังคุด ของ Good Idea ที วี เนี่ยเบิ่งกา Good Idea ที วีนี่การันตีเรื่องความแซ่บนะเจ้ามีการ Good Idea ที
มีของเข้ามาใหม่ น้ำน้ำน้ำพริกมาแล้วนะพี่น้ำพริก
วี แล้วก็สตรอเบอรี่ของไร่สะเมิง
ครับ
สตรอเบอรี่เจียงใหม่นะเจ้าของไร่สะเมิง
จะบอกแต่เมื่อวานนี้แล้วบอกไม่ทันอืม
ของเพิ่งมาฮอดตะวา
มาแล้วไม่เยอะด้วยได้สักสิบชุดนึงแหละ
เจ้า
นะ
นี่สตรอเบอรี่
เอาเลยไหมล่ะจะได้จะได้ส่งให้เลย
อืม อืม ก็ <laughs> นี่เจ้า ต้องเบิ่งเนอะ มีการันตี Good Idea ที วี ว่าแซ่บ ปลอดสารพิษปลอดภัยนะเจ้า โดยเฉพาะพวกนี้เนี่ย ก็คือว่าเราอ่ะต้องทำคนเดียว เราต้องไปเสาะซื้อคนเดียว โชคดีเราอยู่เจียงใหม่เป็นบ่อนของมัน
ผมว่ามันเป็นที่สัญญาณผมว่ามันเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านพี่อ่ะมันไม่มันไม่แรง
เนี่ยเจ้า มังคุดก็ของอุตรดิตถ์เนี่ย
สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืม
มันไม่แรง
ฮะ
ครับผม
นี่ก็จะ
ไอ iPad มันไม่เป็นไรหรอกแต่เวลาที่สัญญาณมันอินเทอร์เน็ตมันมาไม่แรงแล้วมันเปิดไม่ได้มันหมุนติ้ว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 อะครับอืม
อืมอ่ะ ไม่ได้ออกไปไหนไม่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ต สั่ง Good Idea ที วี
อืม
ส่งไปฮอดเฮือนเจ้า เนี่ย ไม่ต้องย่าน
ครับ มีมีของมีของแถมก็เหมือนเดิมเลยอยากได้ยาแก้ไอไหมล่ะ
<laughs> แม่แม่โทรมา อืม อืม หรือจะเอาอันนี้เป็น
หรือว่าอยากได้อะไรเป็นของแถม
อันนี้แบบรวม ห้าเอ ห้า เอ คุณภาพห้าเอเจ้า
กางเกงลายช้างหมวกกันหนาวรองเท้ากันหนาว
อืม อันนี้มีทุเรียน ทุเรียนมังคุด สตรอเบอรี่
ถุงมือกันหนาว
อืม
ฮะ หมวกกันหนาวสีดำเหรอฮะ
สบายก็ไม่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ต
มีมีมีใบหนึ่งพอดีเลยเมื่อวานได้เข้ามาเมื่อวานหมวกกันหนาวสีดำ
โทรมา โทรมาลุงทอมอ่ะ ต่อไปแคบหมูเชียงใหม่รสชาติเฮาบ่เหมือนใคร
โอเค โอเค
อันนี้เป็นแคบหมูสมุนไพรนะเจ้า
น้ำพริกอ่าน้ำพริก
มีทั้งถั่ว เดี๋ยวทาง
ห้าห้า
อโรคยาเนี่ย
จุดเก้าเก้านะพี่นะแล้วก็หมวกกันหนาวใบหนึ่งนะครับอ่า
เปิ้นจะทำคลิปมาให้เฮาเบิ่ง ว่าเฮาเฮ็ดเองบ่มีสารกันเสียบ่มีสารกันบูด
หมวกกันหนาวใบหนึ่ง
ได้ไปเปิดแล้วเอาเข้าตู้เย็นนะเจ้า บ่มีสารกันเสียมีสารกันบูดอหย่างทั้งสิ้นเลย
ได้เลยพี่ ทั้งหมดเก้าสิบเก้าโอเคลูกค้าเลยจะได้ส่งไปให้วันนี้
แคบหมูเฮานี่เป็นสูตรเจียงใหม่บ่เหมือนแคบหมูทั่วไปไปกินแคบหมูไอ้ม่วงไอ้แถวเนี่ยตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ของชนชาติอื่นน่ะมันบ่คือหรอก
นี่อย่าลืมลูกของเคี้ยวของกิน
แคบหมูนี่สุดยอดของแคบหมูต้องแคบหมูเชียงใหม่เจ้า
ห้าถุงเก้าสิบเก้าเหมือนกันตัวแห้งๆยังไม่ได้โชว์หรอกพี่เข้ามา
แล้วเปิ้นน่ะ ใส่ ใส่สมุนไพรใส่ใบมะกรูดใส่หอมกระเทียมเจียวคนเดียวเจ้า
อ่า นี่นะ
นี่
ขนุนแห้งกรอบ
นี่เจ้า อร่อยมากแซ่บขนาดเลยเนี่ย
แล้ว ขนุนแห้งกรอบอ่าสตรอเบอรี่แห้งกรอบอะไรรู้เขาใส่มาเป็นถุงนะครับแล้วแบบแบบ
ก็มันตก มีอยู่กี่ถุง นี่เจ้า
mix
นี่
mix fruit ผลไม้รวมแบบแห้งกรอบนะครับเป็นถุงนะพี่นะ
อันนี้ทำสดๆเลยนะเจ้า แล้วก็ ฝากมาเลยเขาจ่ายค่าส่งฝากแพงมาก
เอ่อ ยังไม่ได้โชว์หรอกเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูหน้าจอ
แต่ว่ามันได้กินของแซ่บๆสดๆนี่เจ้า
แบบ mix มันมีทั้งอ่า
นี่แคบหมูเชียงใหม่
ทุเรียน
หอมกลิ่นสมุนไพรขนาด
อะไรอะ สตรอเบอรี่แล้วก็ เดี๋ยวนี้แหมชื่อชื่อผืลไม้ยังลืมเลย
อ ม อื ม กลิ่นสมุนไพร
ครับครับ
มาบอกกุเปิดแล้วใส่ตู้เย็นนะเจ้า
ก็ส่งตรงมาจากเมืองไทยอ่ะก็คงก็หมอแก้มละหามาแหละครับอือหือทีมงานมาส่งมา
ของเฮาเขาทอดเองทำเองเขามีโรงครัวเจ้า
ครับ
อืม
ครับครับ ครับ
ใช่
ใช่ใช่
อืม โทรเข้ามาเลยนะต้อง นี่มาดูบรรยากาศนะเจ้าเฮาคั่วปลาสลิดคั่วพริกคั่วกระเทียมคั่วสมุนไพรเราทำเองทั้งหมดใบมะกรูดเฮาก็เป็นใบมะกรูดปลอดสารแน่นอนปลูกทุกอย่างนี่ใช้ปุ๋ยออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะเจ้า พนักงานของเฮาที่อโรคยานี่เขาเป็นร้านอาหารที่ได้มาตรฐานสินค้าเพื่อสุขภาพ นี่ในส่วนร้านอาหารของเฮาเราทำเองไม่ได้ไปซื้อไขมานะเป็นสูตรเฮาแล้วก็บ่มีสารกันเสียบ่มีสารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนี่คือพนักงานเฮาประชุมทุกเช้า เพื่อทำของดีๆให้กับเฮานะเจ้าในเฮาอยู่ที่ อ่าที่อเมริกาแต่เฮาได้กินของออร์แกนิกจากอโรคยา